สวัสดีครับ ยินดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพ่อบ้านเล่าเรื่องหุ้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับฟังนะครับ รบกวนกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้นตัว TCC กันนะครับ หรือ Thai Capital Corporation จำกัดมหาชนนะครับ โดยเราจะวิเคราะห์หุ้นที่เป็นแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นหรือจุดกลับตัวนะครับ เท่านั้นนะครับ ทุกท่านที่เข้าซื้อนะครับ ควรจะมีจุดเข้าและจุดออกที่ชัดเจนนะครับ หากผิดทางให้ stop loss นะครับ แต่ถ้าเกิดใช่ก็ให้ run trend ต่อไปได้นะครับ โดยเราจะวิเคราะห์หุ้นนะครับ เราไม่มีเจตนาที่จะชี้นำหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ การตัดสินใจลงทุนเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ เรามีจุดประสงค์จะเปลี่ยนแมงเม่าเป็นนักลงทุนคุณภาพนะครับ โดยการใช้กราฟเทคนิคนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ หุ้น TCC นะครับ ต่อไปเราไปดูกราฟมันกันก่อนเลยนะฮะ ไปดูกราฟมันดูภาพใหญ่ก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 เดือน 10 ปี 2565 นะครับ ภาพใหญ่ของ TCC นะครับ เห็นไหมฮะ ตั้งแต่เปิดตลาดมาเนี่ย ราคาอยู่ที่ขึ้นไปทำไฮอยู่ที่ 48.89 บาทเลยนะครับ โอ้โห ยอดดอยสูงมากเลยนะครับ แล้วก็มีการทิ้งตัวลงมานานมากเลยนะฮะ ทิ้งตัวลงมาจนปัจจุบันอยู่ที่ราคา 1 บาท 1 สตางค์นะครับ ตอนนี้ที่ 1 บาท 1 นะฮะ เห็นไหมครับ กราฟมันทำไมถึงน่าสนใจ เพราะว่านี่ครับ มีการเรียงตัวนะครับ ทะลุเส้น 50 นะครับ แล้วก็ทำทะลุเส้น 200 นะครับ แล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับ ซึ่งเราควรจะซื้อในจังหวะที่หุ้นมีการย่อตัวลงมานะครับ อันนี้เป็นกราฟมันนะฮะ กราฟมันนะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูกราฟ week กันนะครับ กราฟ week นะครับ เห็นไหมฮะ มีการเปิด gap นะครับ ก่อนหน้าโอ้ week หลายสัปดาห์เลยนะครับ มีการเปิด gap ขึ้นไปของหุ้นนะครับปุ๊บ ปุ้มนะครับ แล้วก็มีการย่อตัวนะครับ แล้วก็มีการเกิด sideway นะครับ sideway นี่คือเป็นอาการของการเก็บหุ้นนะฮะ ของเจ้ามือนะครับ ก็เก็บหุ้นเก็บอยู่ที่แนวต้านอยู่ที่1บาท20นะครับ เก็บมานานมากเลยนะฮะ หลายสัปดาห์เลยประมาณ 4 เดือน 5 เดือนเลยนะครับ และเส้น MACD ก็เห็นไหมฮะ มีการตัดลงมาเรื่อยๆนะครับปุ๊บ แต่ว่าเนี่ยครับ มีการกลับตัวของ MACD MACD นะฮะ แล้วก็มีพยายามที่จะทำทะลุนะครับ ขึ้นไปตอนนี้อยู่ที่บาท 1 สตางค์นะครับ ซึ่งเป็นจุดเข้าที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอยู่เหนือเส้น 200 วันนะครับ ตามกฎของเรานะครับ อันนี้ V ก็อยู่เหนือเส้น 200 วันเหมือนกันนะครับ ต่อไปเราไปดูกราฟ day กันนะครับ กราฟ day เห็นไหมครับ มีกราฟ day ก็มีการทำขึ้นไปนะทำราคาขึ้นไปนะครับทะลุเส้น 50 แล้วก็ขึ้นไปชนเส้น 200 นะครับ มีการย่อชนย่อชนย่อนะครับ แล้วก็มีการทะลุแล้วด้วยนะฮะแต่ก็ยังมีการย่อตัวแรงเนื่องจากภาวะตลาดหุ้นช่วงนี้มีความผันผวนสูงด้วยนะครับ แต่ก็ยังมี กรอบของราคานะครับ เห็นไหมฮะลักษณะกรอบของราคาอยู่ที่1บาท4นะครับแนวรับก็ยังอยู่ที่ประมาณ 98 99 สตางค์นะครับ ซึ่งถามว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปไหมมีโอกาสนะฮะเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยยังไม่เกิดการย่อตัวแรงนะครับ แล้วก็มีการมีกรอบของราคา นะครับ แต่มีการซื้อขายระหว่างวันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เลยเกิดแท่งที่ยาวนิดนึงนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วเกิด Island Reversal นะฮะ ซึ่งถ้าไม่หลุดกรอบนะครับ ตามที่ดูเรานะฮะ ก็คือประมาณ 96 97 สตางค์นี่นะครับ ก็คือเป็นจุด stop loss นะครับ จุดเข้าก็ประมาณ1บาท1สตางค์ประมาณ1บาทถึง1บาท1สตางค์เนี่ยครับสามารถเข้าได้นะครับ แต่ก็ต้องมีจุด stop loss นะครับ ถ้าเกิดหลุดตรงนี้ลงมานะครับ ก็จะมีการย่อตัวลงมานะครับ หลุด 97 สตางค์ก็จะมีการย่อตัวลงมา แต่ก็มีโอกาสนะครับที่หุ้นตัวนี้จะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่า สังเกตกรอบของเส้น trend line นะฮะเส้น trend line ก็คือเนี่ยครับ ถ้าเราลากเส้น trend line นะครับ เส้นเทรนเส้นกดนะฮะ ตัวนี้ก็มีการทะลุ trend line ขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะมีการทะลุ trend line ขึ้นมานะครับ trend line แล้วก็มีการออกข้างนะครับ ก็คือจะเป็น sideway ก่อนนะครับ ก่อนที่จะกลับตัวเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ ก็ วันนี้เราก็ดูหุ้น TCC นะครับ แล้วก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับ ว่าควรจะเข้าตรงไหนและออกตรงไหนตามที่ในคลิปแจ้งนะครับ อยากให้ทุกๆท่านนะครับ พิจารณาหุ้นก่อนเข้าซื้อทุกครั้งนะครับ ใครสนใจเปิดบัญชีหุ้นนะครับ ก็สามารถสอบถามใต้คลิปนี้ได้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ และจะอัพคลิปใหม่ๆ ให้ดูตลอดนะครับ ทุกๆสัปดาห์ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ